ต้องเรียนถามท่านปลัดบุญชอบนะว่าในส่วนของแรงงานประเทศไทยที่ตอนนี้เรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานต่างด้าวเนี่ยมากขนาดไหนคะท่านคะ
ก็ต้องถือว่ามากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเนื่องจากต้องยอมรับว่าในช่วงเอ่อต้องบอกก่อนว่าจริงๆก่อนโควิดเนี่ยเราก็เริ่มมีแรงงานต่างด้าวเข้ามาอยู่ในสถานประกอบการอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอช่วงโควิดก็หลายสถานประกอบการก็ปิดไป แต่ในภาคการส่งออกฝ่ายผลิตของการส่งออกเนี่ยเราเดินเครื่องตลอดเวลา
ค่ะ
แล้ววันนี้โรงงานส่งออกประเภทรถยนต์เนี่ยนะฮะทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะสามกะนะครับเต็มที่เลยฮะแล้วก็สถานประกอบการใหม่ๆโรงงานใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความจำเป็นต้องใช้แรงงานเป็นอย่างมาก
เต็มที่เลยนะฮะค่ะ
นี่ก็ผมกำลังพูดในเรื่องสถานประกอบการยังไม่ไปถึงท่องเที่ยวและบริการนะครับซึ่ง
โอ้โหค่ะกำลังคึกคักนะฮะท่าน
ซึ่งกำลังกำลังจะเข้ามาอยู่
ค่ะ
กระทรวงเองเนี่ยเราได้รับการร้องเรียนจากผู้ประกอบการโดยเฉพาะหอการค้าส สภาอุตสาหกรรม
ค่ะ
สมาคมโรงแรมทั้งหลายเนี่ยก็มาร้องตลอดเวลาว่าเขาขาดแคลนแรงงาน อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ยอมรับจริงๆ เพราะว่าในช่วงนั้นเองเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าพอเขาปิดโรงงานแรงงานส่วนหนึ่งก็กลับไปคนไทยแม้กระทั่งคนไทยเองก็กลับบ้าน กลับภูมิลำเนาตัวเองเพราะฉะนั้นพอเวลาเขาก็เริ่มกลับมาเปิดโรงงานใหม่เนี่ยก็มีความต้องการแรงงานเหล่านี้เกิดมากขึ้น แต่ว่าคนไทยหลายคนเนี่ยพอกลับบ้านแล้วไม่มาแล้ว เพราะว่าหลายคนก็อาจจะกลับไปทำอาชีพส่วนตัวก็ก็ทำให้แรงงานเหล่านี้หายไป ตรงนี้เองก็เป็นสิ่งที่ภาคผู้ประกอบการก็ร้องขอให้เรานำแรงงานต่างด้าวเข้ามา ซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเราก็ขอมติครม.เลยนะเตรียมตั้งแต่ยังยังไม่เปิดประเทศนะ
ค่ะ
เราขอมติครม.ให้มีการผ่อนผันให้เอาแรงงานต่างด้าวเข้ามามี เอ็ม โอ ยู นะครับซึ่งเราทำกับทางเมียนมา
ค่ะ
ทำกับทางกัมพูชาไว้แล้วนะครับแต่ขณะที่บ้านเขายังปิดอยู่เลยแต่เราเนี่ยเตรียมเปิดแล้วเพราะว่าเรารู้แล้วบ้านเรากำลังจะเปิดแล้วเราก็ มีมติครม.รองรับมาแล้ว